สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ เป็นมีดรุ่นวาระวันเกิดรุ่นสุดท้ายนะครับ วาระวันเกิดอายุครบ หนึ่งร้อยสอง ปีนะครับ นี่ปลุกเสกทั้งหมด สอง วาระด้วยกันนะครับ สุดยอดแห่งประสบการณ์นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่ามันจะมี สอง ไม้ แต่ว่าไม้สีดำเนี่ยไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ และวันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ผมจะมารีวิวอธิบายให้นะครับ ไม้สีดำเนี่ยคือไม้เสาของศาลานะครับ มันจะเป็นไม้ที่จมน้ำอยู่อยู่ด้านล่างนะครับ และมันมีน้อยนะครับ และไม้มันหมดยางและจำนวนการจัดสร้างเนี่ยมันเลยทำได้น้อยมากนะครับ เลยทำชุดนี้มาได้เพียง สองร้อย เล่มเท่านั้นนะครับ อ่า สองร้อย เล่ม ก็เลยเอาไม้บันไดนะครับ ที่เป็นไม้ประดูแดงเนี่ย ไม้ชุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ มาทำอีก สี่ร้อย เล่มนะครับ นี่รวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น หกร้อย เล่มด้วยกันนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้าง หกร้อย เล่มนะครับ อ่ะ มาดูลายยันที่ตอกนะครับ ลายยันที่ตอกก็จะตอกเป็นนะครับ เสมาครึ่งใบ อักขระตอกเป็นนะโมพุทธายะ ตรงนี้ตอก สิบสอง สิบสอง เนี่ยคือ เอ่อ วันเกิดของหลวงพ่อนะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภานะครับ โค้ดก็จะเป็นโค้ดพัดหกหก และเลข run number นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเริ่มจาก สองร้อย ไปถึง หกร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็นสีดำล่ะ สีดำจะเริ่มจาก หนึ่ง ถึง สองร้อย นะครับ นี่เป็นโค้ดที่ใช้ก็จะเป็นโค้ด อ่า พัดหกหก นะครับ นี่ อ่า ตัวนี้เลยนะครับ เป็นโค้ดประจำปีนะครับ ถือว่าเป็นโค้ดรุ่นสุดท้ายนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเสมาครึ่งใบเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีนะครับ อ่า มวลสารนะครับ จะมีเด่นๆชัดเลย จะมีตะกรุดนะครับ อ่า เขาเรียกว่าตะกรุดกันมีดนะครับ ตะกรุดจีวรกันมีด จะมีทุกเล่มนะครับ แล้วก็มีเกศา มีชานหมาก มีผงพุทธคุณ ผงสมเด็จยอดแก้วนะครับ นี่ผงขี้ผึ้งเทียนชัย อ่า รุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ เกจิ ยี่สิบ กว่าเกจิที่ปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นที่เข้มขลังแล้วก็มีประสบการณ์เยอะนะครับ นี่สัญลักษณ์เด่นๆเลยนะ ดูภายนอกก็รู้แล้วว่านี่คือรุ่นอะไรก็มีจะมี เจ ดี นะครับ ยิงเลเซอร์แบบนี้สวยงามนะครับ ไม้สีแดงนี่ก็สวยนะครับ ไม้สีดำนี่ก็สวยนะครับ อ่า พบเจอได้น้อยแล้วทุกวันนี้นะครับ คือจำนวนการจัดสร้างหลักร้อยนะพี่เนาะ จำนวนการจัดสร้างหลักร้อยมันก็ไม่ค่อยพบเจอแล้วแหละตอนนี้ แล้วแต่ใครจะเอาออกมาแบ่งปันกันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมรับเช่าแล้วผมก็ตามหา ลำพังผมตามหาเนี่ยผมหาค่อนข้างยากเลยครับสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมมากนะครับ และวันนี้ผมได้มาและที่สำคัญตอนนี้ผมเหลือแค่สองเล่มนี้นะครับ เอาไว้ดูนะครับในอนาคตแล้วกันนะครับ ถ้าเราซื้อเล่มนี้ไม่ทัน เจอที่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ว่าผมจะมีคลิปดีๆมาเรื่อยๆ แล้วก็มีของมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่เมตตาผมที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ